啊，今天的来新任总领事来了，来了欢迎。
我们传的善堂又迎来了，是远方而来。
ของเชียงใหม่ 总领事 乔小莲总领事和胡颖 <laughs> ครับต้องขอกล่าวอภัยนิดนึงครับ แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านกงสุลใหญ่ แห่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ เดินทางมา ให้กำลังใจกับ พี่น้องประชาชนประการหนึ่งนั้น ท่านก็จะมาให้กำลังใจกับ คุณครูที่เราได้เรียนเชิญจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ผมเองในนามของตัวแทนขององค์กร ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านกงสุลใหญ่ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นครั้งที่สองในการเดินทางมา แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลในครั้งนี้ คณะกรรมการปัจจุบันนี้ก็สืบทอด เจตนา ของบรรพชนที่วางไว้ให้พวกเราเดินตาม ที่ท่านทั้งหลายนั้น ได้มอบให้กับพวกเราชาวแม่สอด เราจะระลึกตลอดเวลา โดยเฉพาะ
也是我们本堂的副理事长。
พัทรพงศ์สาธิตนะครับประธานกิตติมศักดิ์ ของแม่สอด
啊，也是我太太啊。 <laughs> 我们刘静怡，呃，刘学学习的，这是我们这个中泰友好的结晶。啊，老前辈，还有我们陈全部长。
以泰国高高高校机构，汉语水平没要求。呃，不过他个阶级的不错了。
这后面还是他们的。
ต้องสี่สิบชิ้น
ถนนเดิม
อ่า对对对对对。
ครับในวันนี้นะครับ แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ได้รับเกียรติจากท่านกงสุลใหญ่ ประจำเชียงใหม่ ได้เดินทางมาเยี่ยม พี่น้องประชาชน ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอแม่สอด พร้อมกับ มาให้กำลังใจกับคณะคุณครู จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ได้มาสอนที่โรงเรียนราชวิทยาในวันนี้ ซึ่งโรงเรียนราชวิทยาตี้มิงได้มีครูจากประเทศจีน ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านที่เดินทางมาประจำอยู่ที่โรงเรียน ท่านกงสุลและคณะ ก็ได้มาติดตามการทำงาน พร้อมกับฟังปัญหา และ แนวทางแก้ไขเพื่อจะพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนราชวิทยาตี้มิง ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น